เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ คืนนี้พบกับผู้หญิงที่สร้างความพิศวง จนพี่น้องชาวไทยอยากให้วูดดี้นั่งประจันหน้าสัมภาษณ์มากที่สุด เธอคือ เจนญาณทิพย์ คนเห็นผีกฎแห่งกรรมหรือเรื่องงมงาย
ทำไมต้องเป็นเจนญาณทิพย์ เคยถามตัวเอง
เคยถามค่ะว่าทำไมต้องเป็นเรา
คนเคยหาว่าเราบ้าไหม น้อยคน
ค่ะ
จะมีโอกาสรู้เกี่ยวกับชีวิตของวูดดี้เพราะวูดดี้เองก็ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะขออนุญาตแล้วกันให้คุณเจนลองดูหน่อยสิ
ได้ เวลาเราสแกนหรือส่องกรรมมัน จะเปิดทุกอย่าง
ครับ
คือรู้ลึกอะนะคะคุณวูดดี้ยินดี
ครับ
เปิดเผยใช่ไหมคะ
ยินดี ยินดีครับ
ก็จะดูให้
พร้อมกับการท้าพิสูจน์บ้านปริศนาที่เราจะไม่บอกประวัติใดๆเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ รวมถึงเจ้าของบ้าน ร่วมท้าพิสูจน์สิ่งที่เธอรู้สิ่งที่เธอเห็นและสิ่งที่เธอเป็น ตลอด1 ชั่วโมงเต็ม ห้ามพลาด เพราะวูดดี้เกิดมาคุย ใหม่ Toyota Prius น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทางดื่มเปปทีนทุกวัน สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเราคงได้ยินและได้ชมความสามารถของผู้หญิงที่ชื่อเจนญาณทิพย์ผ่านรายการต่างๆมากมายมาแล้วครับ แต่ณวินาทีนี้ผมเชื่อแหละครับว่าหลายคนมีคำถามที่ยังคงค้างคาใจ และแน่นอนในคืนนี้วูดดี้จะนั่งประจันหน้าสัมภาษณ์ผู้หญิง ที่สร้างความพิศวงมากที่สุดในประเทศไทยขนาดนี้ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ฟังทุกคำถาม
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็เปลี่ยนไปค่ะเพราะว่าเราเดินไปที่ไหนก็มีคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นไม่ว่าจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าไปทานข้าวคนก็จะจำเราได้
ครับ ครับ เวลาคนเข้ามาเจออาจารย์เจเนี่ยเขาจะทักว่ายังไง
คือบางคนเนี่ยเขาก็มาขอลายเซ็นนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่จะเจอเนี่ยเขาจะมาถามเราถึงชีวิตเขามีความทุกข์เหลือเกินเขาก็จะร้องไห้บ้างบางคนเห็นหน้าเราร้องไห้เลยช่วยดูให้หน่อย
ครับ
เห็นอะไรไหมในตัวเราหรือว่าเห็นวิญญาณในร้านเขาไหมอะไรเงี้ยค่ะ
จุดเปลี่ยนของชีวิตก่อนเธอจะมาเป็นเจนญาณทิพย์อย่างทุกวันนี้ ต้องย้อนกลับไปสมัยที่เด็กหญิงเจนจิราเรียบร้อยเจริญ อายุ 9 ปีครับ เธอเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ศีรษะกระแทกอย่างแรง จนทำให้เธอ เริ่มเห็น สิ่งที่ไม่ควรเห็น
ตอนนั้นกำลังสวดมนต์อยู่
ครับ
แล้วพอดีลมมันพัดมาที่หน้าต่างที่บ้านใช่ไหมคะก็เลยไปปิดหน้าต่างด้วยสัญชาตญาณเราก็มองลงไปที่หน้าต่างเห็นคนเดินผ่านนะคะเป็นผู้ชายเดินไปอะค่ะแต่ว่าขาเขา มันลอยอะค่ะคือไม่มีขาแต่เขาเป็นวิญญาณนะคะรู้ว่าเป็นวิญญาณแล้วก็ผ่าน ไปค่ะตกใจมาก
จะเปรียบเทียบยังไงดี เหมือนหนังเรื่อง Sixth Sense อะ
ค่ะ
เหมือนเด็กเลยที่เห็นผีตลอดเวลา
ใช่ค่ะตอนที่เห็นแรกๆก็นึกว่าตัวเองบ้าด้วยตอนนั้นคิดว่าไม่ปกติทำไมเราไม่เห็นคนอื่นเขาไม่เห็นกันแต่ทำไมเราถึงเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันไม่เกิดอาการเครียดหรอครับเพราะว่าคนก็จะเห็นบ่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตอนนั้นตกใจค่ะแล้วก็เห็นบ่อยๆ เห็นซ้ำจนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
แล้วไปปรึกษาใคร
ก็คือไปบวชชีพราหมณ์เลยค่ะ ไม่ไหว
อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้นเนี่ย
ตอนนั้นอายุ10 กว่าขวบ
บวชชีพราหมณ์ตอน10 กว่าขวบ
ใช่ค่ะ ตอนที่ไปบวชชีพราหมณ์คือหนีพ่อแม่ไป คือแบบ ท่านไม่ให้ไปเพราะเรายังเด็กมากพอไปถึงวัด แม่ชีเขาไม่ให้บวชเพราะอายุน้อยแล้วไม่มีพ่อแม่ไม่มีใครมาคนเดียวอะค่ะ
ครับ
เขาไม่ให้
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นกรรมมันเป็นพรสวรรค์
คือค่ะ
หรือคนเคยหาว่าเราบ้าไหม
ช่วงหน้าครับ ฟังคำตอบจากปากเจนญาณทิพย์กับอีกหลายประเด็นที่ยังคาใจพี่น้องชาวไทย
ทำไมต้องเป็นเจนญาณทิพย์ เคยถามตัวเอง
เคยถามค่ะว่าทำไมต้องเป็นเรา
แล้วมีอะไรจะบอกเขาครับคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ามันพิสูจน์ไม่ได้อ่ะคุณเจน
พร้อมกับการท้าพิสูจน์ภายในบ้านปริศนาว่าเธอจะสัมผัสอะไรได้บ้าง